อึดอัดเกินไปแล้ว ในตอนนี้ ได้แต่ฝันถึงเธอแค่เผลอไปวันๆได้แค่นั้น เพียงเท่านี้ ไม่มากไปกว่านั้นที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าสายตาเธอมันหวานเกินไปเพราะว่ารอยยิ้มเธอทำร้ายหัวใจให้ฉันแทบละลายให้ฉันแทบบ้าตายฉันเลยต้องเก็บมันเอาไว้ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจเธอฉันพูดออกไปแล้วเธอจะรักฉันไหม ไม่มีใครรู้ถ้าฉันนั้นอยากจะบอกรักเธอ แล้วเธอไม่สนใจฉันต้องทำอย่างไรแล้วเธอจะรักฉันไหม ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่กล้ารู้ได้แต่เก็บเอาไว้ ในใจ
ตอนนี้งานเมจิกก็เยอะขึ้น ฉันก็เลยแบบว่าอยากจะรบกวนแกให้มาดูน้องมันหน่อยอะเว้ย
ฮะ
เฮ้ย จะตีสองแล้ว พรุ่งนี้มีงานคุณก้อย
ฮะ
ให้หนูนอนนี่ก็แล้วกัน
เฮ้ย จะดีเหรอ
พี่ เลือดกำเดาไหล
จริงใจ
อืม
จริงๆแล้ว พี่ไม่ได้เป็นเกย์อะ พี่ชอบจริงใจนะ ตื่นแล้วเหรอ
ขอโทษนะพี่สัตยา จริงใจทำพี่วุ่นวายหมดเลยอะ
ไม่เป็นไร ว่าแต่เราอะหายดีแล้วเหรอ ตัวยังอุ่นๆอยู่เลยอะ
แต่จริงใจไม่ปวดหัวแล้วขอบคุณนะพี่สัตยาที่ดูแลจริงใจเมื่อคืนนะคะ
พี่สาวก็ต้องดูแลน้องสาวดิ
อืม
ไปไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอแล้วเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน วันนี้เราไม่ต้องทำงานหรอกจริงใจ
อืม
มานี่
อะไรหรอ
มานี่ก่อน
อืม
อืม
อะไรหรอพี่
เจลทาแผลเป็นน่ะ
แล้ว
คือเมื่อคืนตอนนอนพี่แอบเห็นตรงคอจริงใจมีแผลอะ
อ๋อวันก่อนปูเป้มันซื้อที่ม้วนผมไฟฟ้ามาใหม่แล้วจริงใจใช้ไม่ค่อยชินมือเลยอะก็เลยโดนคอตัวเองเป็นแผลเลย
มาพี่ทาให้หันยาตัวนี้ดีมากเลยนะเมื่อก่อนตอนพี่เตะบอลแล้วล้มอ่ะแม่กลัวพี่เป็นแผลเป็นแม่รีบเอามาทาให้ตลอดเนี่ยดูดิไม่มีรอยเลย
อืม
มาเดี๋ยวทาให้
ดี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 งั้นทาให้จริงใจเลยอืมว่าแต่พี่เนี่ยนะเตะบอลจริงใจว่าพี่น่าจะเป็นพวกผู้ชายสำอางสำอางรักสวยรักงามมากกว่าไหมหึ
เออก็คือพี่ชอบไปดูพวกผู้ชายมันเปลี่ยนเสื้อผ้ากันข้างสนามไงผู้ชายขาวขาวขาวอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อพี่ชอบผู้ชายขาว
ขาวเอ้ยคือแบบมันดูตี๋ขาวอะไรเงี้ย
ๆอืม
เสร็จแล้ว
อืมขอบคุณค่ะ
แกกินจ้ะ
ขอบใจนะ นี่กลับมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยกลับมาตั้งแต่บ่ายแล้ว เออตอนกลับมาได้ยินเสียงไลน์ดัง ติ๊ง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 อย่างนี้เลยอ่ะ อยากรู้จังว่าคุยอะไรกันนะกับพี่เมจิหรือเปล่านะ
อยากรู้มากใช่ไหม
มากเลยอ่ะเออเลิศ อะไรอ่ะพี่เมจิกส่งสติกเกอร์มาแค่ตัวเดียวเองอ่ะ เฮ้ยแล้วใครวะส่งมาติ๊ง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  เฮ้ย หรือว่าแกมีผู้ชายคนอื่นด้วยอ่ะดูมันเลยดีกว่า
ไหนเอามานี่
ไหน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  เฮ้ย เฮ้ยแต่แกก็อย่าคิดมากเลยว่ะผู้ชายก็งี้แหละไม่ค่อยละเอียดอ่อนหรอก ฉันเข้าใจฉันประสบการณ์เยอะกว่าแกเยอะ ไม่ต้องอิจฉาจ้ะฉันสวยกว่า กินไปเลยโจ๊ก
คิวพี่สัตยาก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงจริงใจจะอัปเดตอีกทีนะคะ
ไงพี่ฝากด้วยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงใจ เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะ
เฮ้ยจริงด้วยอะ แต่จริงใจยังทำคิวงานพี่ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อก็ได้
เมื่อกี้มองหาใครอะแอะ มองหาพี่เกมมาดี
เปล่า
พี่เกมเขาไม่อยู่หรอกพาเมจิกไปทำงาน แต่เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ
งั้นไปกันเถอะ ไปไปกินข้าวเลย ไม่อยากเจอตัวป่วนน่ะ
อืม
พี่เกมดูดิเจอหน้าพี่ทุไรนะฝนตกแม่งทุกทีเลย นี่ไง
ขนาดฟ้ายังร้องไห้เลยคิดดูแล้วกัน
เฮ้ยรีบไปรีบไป เปิดเปิดเปิด
แล้ว
โอ้ชักช้าจริงไงพี่ เฮ้ยพี่
อะไร ร้องเสียงใครเป็นอะไร
ดูดิ ดูดิ
เฮ้ย แล้วทำไงอ่ะ
ก็ก็ต้องเปลี่ยนดิ
ที่พูดนี่เปลี่ยนเป็นเหรอ
พี่เปลี่ยนไม่เป็นอะดิ หน้าแบบนี้เปลี่ยนไม่เป็นชัวร์ ใช่ไหมล่ะ แล้วยางอะไรอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
เข้าใจ รุ่นนี้อะไรหายากแล้ว
นี่หมายถึงคนหรือรถฮะอะไรหายากเนี่ย
รถหมายถึงรถแหมหล่อขนาดนี้ผมไม่พังง่ายๆหรอก ไป ลุกลุกลุก มาข้างหลัง เอาไป นี่ถ้าพี่ไม่มีผมในวันนี้นี่ พี่ จะทำไงวะ
เรียกยามมั้ง
ไม่มีใครเขาทำได้กันทุกคนหรอก
จะบอกว่าตัวเองเก่งว่างั้นเถอะ
แล้วเก่งปะล่ะ
เอาไว้ได้แค่แอบรักเธอ